สวัสดีครับ วันนี้พาชมบรรยากาศบ้านทุ่งฟาร์มในยามเช้านะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองทับไทย ตำบลหนองไผ่ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับ แต่ก็ไม่ตกมากนะครับ ยังพอทำให้ต้นไม้ได้ชุ่มชื่นนะครับ วันนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับ ไม่ได้รดต้นไม้ ในส่วนนาข้างๆนะครับ รอบๆนี้ก็ บางท่านเขาก็ได้หว่านข้าวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆต้นข้าวก็เริ่มขึ้นเขียวชอุ่มนะครับ นี่ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับ ก็แดดอ่อนๆนะครับ ก็จะเข้าฤดูกาลทำนาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ชาวบ้านเขาก็จะหว่านนะครับ เดี๋ยวพาไปชมต้นไม้ที่หลังจากเจอฝนเมื่อคืนนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ปลูกไปประมาณอาทิตย์กว่านะครับ อันนี้ก็เป็นส้มโอนะครับ พันธุ์ทับทิมสยามนะครับ ตอนนี้รากน่าจะเริ่มติดแล้วนะครับ เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ส่วนมุมตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น คลองนะครับ เปิดทางให้ปลาธรรมชาติ เข้าไปอยู่ในบ่อนะครับบ่อพักน้ำ ฝั่งนี้นะครับ เป็นจุดเติมน้ำ เพื่อช่วยบ่อบาดาลนะครับ ความลึกของบ่อก็ประมาณ หกเมตรนะครับ รอบๆบ่อก็จะปลูกตะไคร้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาดาลนะครับ เจาะลึก สี่สิบสองเมตรนะครับ ท่อก็เป็นท่อหกนิ้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอระบบแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น หนองนะครับ เพื่อช่วย support กับบ่อบาดาลนะครับ อันนี้เป็นชั้นในนะครับ ชั้นในตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงปลานะครับ และก็จะแบ่ง พื้นที่สำหรับ ดำนาปลูกข้าวด้วยนะครับ ก็คือ เราเพาะพันธุ์ปลาเองนะครับ เพราะปกติแล้วเราก็เพาะพันธุ์ปลา ขายอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้เราปรับเปลี่ยนพื้นที่เพิ่มนะครับ จะทำเป็นโคกหนองนาผสมผสานนะครับ มีทำนาเลี้ยงปลาในนาข้าว มีเพาะพันธุ์ปลานะครับ ขายให้กับ พี่น้องที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลาน้ำจืดนะครับ เราก็เพาะพันธุ์ขายนะครับ ในราคาที่มิตรภาพนะครับ อันนี้ก็ทำถนน กั้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่ง ปลูก อันนี้เป็น ต้นมะม่วงพันธุ์มะม่วงเบาใต้นะครับ ปลูกได้อาทิตย์กว่าก็เริ่ม แตกยอดใหม่แล้วนะครับ อยู่ฝั่งนี้ก็เป็นคลองรอบนอกนะครับ อันนี้กันพวกสารเคมีต่างๆไหลเข้ามา จากด้านในนะครับ กันไว้ ก็คือจะแยกนะครับ อ่า ด้านนอกก็ ส่วนด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในเราก็ จะปลอดสารเคมีต่างๆนะครับ ต้นไม้ก็ดูสดชื่นนะครับ วันนี้หลังจากที่ เมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตก อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ก็เริ่มแตกยอดอ่อน แตกยอดใหม่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ละมุดนะครับ อันนี้ผมชอบทานนะครับ ก็เลยซื้อมาปลูกนะครับ อย่างละต้น จะไม่เน้นปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ สิ่งแรกเราก็ต้อง ปลูกในสิ่งที่เราชอบกินชอบทานก่อนนะครับ ที่เหลือเราก็ค่อยขายนะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลลูกปลา อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกสลับ กับต้นมะม่วงนะครับ อันนี้ อันนี้มะม่วงอะไร อ่า เขียวใหญ่นะครับ เป็นพันธุ์เขียวใหญ่ ช่วงนี้ยังไม่มีน้ำนะครับ เพราะรอระบบ โซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ใช้เซมมืดนะครับ ติดแผงโซลาร์เซลล์ เพราะใช้ไฟแล้วก็ไม่ไหวนะครับ แต่ละเดือนแพงมากนะครับ เพราะเราใช้น้ำเยอะนะครับ ก็เลยคิดจะติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วง พันธุ์เขียวใหญ่นะครับ อันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งเอา มันมาปลูกนะครับ เป็นมันม่วงนะครับ มันเทศ นี่นะครับ ปลูกเพื่อ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็จะเน้นปลูกไว้กินนะครับ อย่างละนิดละหน่อยนะครับ ผสมผสานกันไป อันนี้ก็ยอดมันเหลืองนะครับ เพิ่งลงปลูกเมื่อวานเนี่ยนะครับ อันนี้ก็มะม่วงอะไรเนาะลืมชื่อแล้ว นี่นะครับ ก็มีมากมายหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ล็อกที่จะทำนานะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลอง เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นคลอง ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะลึกหน่อย ตรงนี้ก็ทำเป็นนานะครับ แต่นาปีนี้ผมจะ ดำนะครับ จะลงมือดำเองนะครับทำเองนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันเรื่อยๆนะครับ จะทำเป็นนาอินทรีย์นะครับ เพราะน้ำที่เราสูบออกจากบ่อปลาก็ ปล่อยลงมาในนาข้าวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ย แล้วก็เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ อันนี้ทุเรียนนะครับ พันหมอนทองนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าอ่า ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ได้แต่ อ่า ดูแลดีๆนะครับ เพิ่งจะลองปลูกเป็นครั้งแรกนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้สแลน มุงด้านบนนะครับ ส่วนข้างล่างก็ ข้างล่างก็จะทำเป็น ดินนูนๆนะครับ คล้ายๆกับโพนนะครับ ไม่รู้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ รอติดตามกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งนะครับ พันหมอนทอง อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า นี่ก็เป็นมะม่วงอีกนะครับ ปลูกหลายสายพันธุ์นะครับ จนจำไม่ได้ ว่าต้นไหนเป็น สายพันธุ์อะไรนะครับ นี่ก็กล้วยน้ำว้า นี่ก็เป็นมะขามยักษ์เปรี้ยวนะครับ ปลูกไว้หนึ่งต้นนะครับ สลับด้วยกล้วยน้ำว้า เนี่ยนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย หนึ่งต้นนะครับ สลับกับกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวสุดท้ายก็คือไผ่กิมซุงนะครับ หรือว่าไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ออกหนอตลอดทั้งปีนะครับ เนี่ยนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ เสียสละเวลาเข้ามากดติดตาม แล้วก็รับชมให้กำลังใจนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ